ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับนายแว่นลงทุนนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาสรุปสั้นอนาคตหุ้น BTS นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตบอกสโลแกนของ Channel เราก่อนนะ ก็คือ อ่า Channel เราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้ผู้ติดตามเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ มีอิสรภาพทางการเงินก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ใครที่ ตั้งเป้าแบบนี้ที่ตรงกันนะ ก็มาติดตามกันนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูก็คือผ่านหุ้นนั่นแหละนะหุ้น BTS เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะ ก็ข้อมูลที่ผมได้มานี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นข้อมูลของ Country Group นะครับ ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เขาทำนาย forecast นะ ก็ อาจจะ <coughs> ของจริงต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องพิจารณาเงินท่านท่านต้องดูแลให้ดีนะ อันนี้เป็น ข้อที่ท่านต้องพิจารณานะครับอ่ะมาดูกันตารางแรกที่ที่ทาง Country Group เขาทำมานะครับ เขาก็มีการ forecast ว่า หุ้น BTS เนี่ยปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นยังไงนะ เขาให้ พี อี เนี่ย เป็น พี อี ที่เติบโตนะ ยี่สิบสี่ เท่า สี่สิบห้า เท่า สามสิบเจ็ด เท่า สามสิบเก้า เท่านะครับ แล้วเขาก็ให้ตัว recurring net profit growth เนี่ย drop ลงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แต่ว่าเขากลับให้ พี อี growth นะ อันนี้เขาก็คงมีเหตุผลของเขานะ นะครับ แต่ว่า เราในฐานะนักลงทุนแบบนี้เราก็ไม่ค่อยชอบอะพูดตรงๆนะ ผมพูดตรงๆ <coughs> recurring network growth อ่า net profit growth เนี่ยก็ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะเติบโตนะ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะหดตัวอีก เป็นการคาดการณ์นะครับ อ่าเขาคาดการณ์ อี พี เอส มาให้เลยนะ กำไรต่อหุ้นเลย ดูแนวโน้มลดลงนะ ก็จาก สามสิบหก บาทต่อหุ้นมาเป็น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบสอง แต่ไม่ได้หมายความว่าอันนี้จะจะเป็นจริงนะ เป็นการคาดการณ์ต้องเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็ให้ enterprise value กับตัว อี วี อี บี ไอ ดี เอ อันนี้จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะนะครับ ทีนี้มาดู ธุรกิจเขาเนี่ยตอนนี้มี มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็ สายสีเขียวที่ เป็นเป็นคอแกนกลางแล้วก็มีส่วนต่อขยายนะครับ ตอนนี้ สีเหลือง กับสีชมพูนะ ก็เดี๋ยวก็จะตามมานะครับ ซึ่งก็ พอรถไฟฟ้าเปิดเนี่ย ผมก็เชื่อว่าก็จะทำให้ traffic มันดีขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะมีโซนต่างๆที่บอกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างระยะทางนะครับ ถ้าเป็น สายสีเขียวเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ สีชมพูก็ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ สีเหลืองก็ สามสิบจุดสี่ นะนะครับ station ก็ สิบเอ็ด station สามสิบ นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ สีเขียวนี่จะเป็นแกนหลักเลยนะ ก็คือเป็น เป็นจุดที่มี traffic เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ ตัว BTS เนี่ยเขาก็จะมีตัว investment ที่เป็นอสังหาด้วยนะครับ เขาก็จะมีให้ดูว่า ที่ดินราคาที่ดินอสังหาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะ อันนี้ข้อมูลถึง November สองพันสิบเก้า นะครับ เขาบอกว่า มีการ acquire ตัว ที่ดินแถวหมอชิตนะครับ จาก สเต็กนะครับ จากสเต็กมานะครับ หมอชิตเนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนเหมือนกับเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสำคัญอะแล้วก็โปรเจกต์ที่เขาต้องการทำคือเขาจะทำ หมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ มีทั้งหมดอ่าเป็นเป็นอาคารคู่สาม สามสิบหก ชั้นนะ เป็น mixed use อะไรก็ว่ากันไปนะ แสดงว่าต้องมีส่วน residential ด้วยนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจรายละเอียดนะครับ แต่ว่า ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ถ้าสมมุติตรงนี้เสร็จเนี่ย มันก็จะเป็น top up กำไรของเขานะครับ มีสกายวอล์กด้วยกับเชื่อมเชื่อมกับ BTS หมอชิตเลย คือเหมือนกับว่าเขาใช้จุด จุดรถไฟฟ้าเขาให้เป็นประโยชน์ต่อยอดจากจากรถไฟฟ้าเขาไปทำอสังหาต่อ ซึ่งมันเป็น basic basic เลยของ ผู้รถไฟฟ้าในเมืองนอกเขาก็ทำแบบนี้ก็คือเขาจะใช้ประโยชน์จาก พื้นที่ที่มันถูกพัฒนาขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดู Financial เขาก็จะมี จะมีการทำนายไปในอนาคตว่าตัวรายได้ของ BTS เนี่ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่เขาทำนายไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ รายได้เนี่ยเขามี revise กับที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านะครับ revise มาก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนรายได้จะ หายไปนะเขาก็แต่ว่าก็ไม่แน่ในระหว่างปีเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าอาจจะมีการสร้างโปรเจกต์สร้าง พวกอสังหาใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ตัวเลขตรงนี้มันเปลี่ยนไป อันนี้เราดูไว้เป็น guideline นะ แต่ว่า จะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมฟันธงว่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ดูเป็น guideline นะ ใครเชื่อการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็บางทีมันเสียหายได้เหมือนกันนะ อ่า นะครับ ก็เขาก็จะมี Gross Revenue ให้ เอส จี แอนด์ เอ คือเขาจะแตกมาให้ดูเลยแหละว่า Net Profit เนี่ย อ่า Net Profit Margin เนี่ยจะเป็นยังไง ก็ถ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะ <coughs> ปี สองพันยี่สิบสอง เก้าจุดแปด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สิบสี่ นะ ก็ Net Net Profit Margin ก็จะดีขึ้น นะครับ <coughs> อ่ะ ทีนี้มาดู เขาบอกว่า Mass Mass Transit เนี่ย ตอนนี้ contribute อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ อ่ะ ดูรายได้นะ ก็มีการทำนายรายได้ว่าจะเติบโตลดลงนะครับ แล้วก็ Net Margin เนี่ย ที่จะเคยพุ่งปรูดขึ้นไปเลยนะ ก็จะเริ่มตก แล้วก็จะเริ่มค่อยๆ recover กลับมาในปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีธุรกิจหลากหลายมากเลยนะครับ Mass Transit เนี่ย เป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็คือค่าโดยสาร BTS เนี่ยแหละนะ อีกเปอร์เซ็นต์เดียวนะที่เป็น Real Estate นะครับ ก็จะมี The Line อะไรที่ทำกับแสนสิริ ธนาซิตี้อะไรก็ว่ากันไปเนาะ อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับ ก็คือเป็น Rapid Card นะ แล้วก็ พวกโฆษณาเขาก็จะมี วี จี ไอ Marco นะครับ จริงๆ BTS เนี่ยเขาก็ถือหุ้นบริษัทอื่นด้วยนะ แต่อาจจะลงลงเป็นส่วนของสินทรัพย์อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจต้องไปดูงบดุลของเขาอะนะครับเขาก็จะมีไปถือหุ้นบริษัทอื่นด้วยนะครับ ก็ดูแล้วส่วนใหญ่รายได้เขาก็จะมาจากตัวรถไฟฟ้านั่นแหละนะนะครับอ่ะถ้าเรามาดูสรุปแบบภาพใหญ่เลยนะ ภาพใหญ่ของที่เขาทำนายไว้ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย อันนี้เขาแตกละเอียดเลยนะว่า cost of goods sold เท่าไหร่ gross profit จะเป็นเท่าไหร่นะ ก็หลักอยู่แถวๆ ห้าพัน ถึง หกพัน กว่าล้านนะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขจริงนะ สองพันสิบเก้า เนี่ยตัวเลขจริง ถ้าดูจากเนี้ยก็ถือว่าเป็น growth นะ ก็มี growth อยู่ ถ้าดูจาก gross profit นะครับ operating profit เป็นยังไงนะ ก็ดูดู growth นะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวเลขทำนายนะ ผมก็พูดอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> เผื่อแบบเดี๋ยวบางคนคิดเอาจริงเอาจังกับตัวเลขนี้นะ เพราะตัวเลขมันเปลี่ยนได้นะครับ earning before tax เป็นยังไงนะครับ after tax เป็นยังไง net income เป็นยังไงนะ net income ก็กำไรนะกำไรสุทธินะครับ แล้วก็ อี พี เอส นะ อี พี เอส ก็ตามนี้นะ ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ asset asset ก็ระดับแสนล้านนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าสัมปทานรถไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นสัมปทานที่มีมูลค่าสูงนะครับ แต่ว่าหนี้สินสังเกตดูว่าหนี้สินเขาก็เป็นหลักแสนล้านเหมือนกันนะของ BTS เนี่ยนะครับหนี้สินเขาก็ค่อนข้างเยอะนะนะครับดูผ่านๆไป อาร์ โอ อี ก็ประมาณปี สองพันยี่สิบ เขาเขาให้ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ นอกนั้นก็จะเป็นตัวเลขหลักเดียวนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นวิธีดูอ่านบทวิเคราะห์นะ เราก็เหมือนกับว่าดูตัวเลขที่เขาทำนาย แล้วเราลองทำตัวเลขเองดูนะว่ามันตรงกับเขาไหม หรือว่ามันแม่นกว่าเขาไหมนะนี่คือการฝึกวิธีการลงทุนนะครับ ซึ่งก็ถ้าเราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ในระดับหนึ่ง เช่นอ่านงบเป็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแนวโน้มอนาคตของกิจการ แล้วก็ประเมินมูลค่าได้นะครับอ่ะทีนี้ BTS จบตอนนี้นะ มาดูกราฟนิดหนึ่งนะครับ <coughs> อ่ะถ้าเราดูกราฟนี้เป็นยังไงครับ นักเทคนิคนี้ผมใช้ของ Finnomena Stock เท็น Year นะครับ ก็ถือว่ามันยังเป็นขาลงเนาะนะเป็นขาลง ถ้าดูกราฟ week ก็ยังลงอยู่นะครับ ถ้าใครคิดจะสะสมหุ้นตัวนี้ผมก็ แต่ก็ดูเหมือนค่อนข้างต่ำนะ จุดต่ำสุดอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสาม นะครับ <coughs> ก็น่าจะค่อยๆทยอยรับไปนะ อย่าเพิ่งรีบนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วไม่รู้ว่ามันจะจบขาลงเมื่อไหร่ไงนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ถือยาวนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ถ้าเรามาดู ผลประกอบการย้อนหลังนะครับ ก็มีกำไรมาตลอดนะครับ เป็นกิจการที่มีกำไรมาตลอด แต่กำไรค่อนข้างเหวี่ยงกันนะ ปี หกสิบ สองพัน หกสิบเอ็ด สี่พัน แล้วก็ หกสิบสอง เนี่ย สองพันแปด ละ หกสิบสาม ล่าสุด เพิ่งไตรมาสแรกปะ แปดพัน เลยนะ อ๋อ อันนี้ครบ ครบปีนะครับ ครบปี คือ BTS เขาจะบันทึก อ่า คือเขาจะตัดบัญชีไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนคนอื่นนะ ตรงนี้ต้องมีกำไรพิเศษแน่นอน เราต้องไปดูนะครับ พี อี ตอนนี้ประมาณ สิบห้า เท่า แต่เป็น พี อี ที่อิงจากกำไรเก่านะครับ ปันผลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอิงจากกำไรเก่านะ เราต้องไป ไปดูให้ดีนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของ BTS ที่ผมเอามาอัปเดต รวมทั้งอนาคตที่ควรจะเป็นจากโบรกเกอร์ Country Group นะ ผมก็มีการ co กับเป็นพันธมิตรกับทาง Country Group นะ ถ้าใครสนใจจะเปิดพอร์ต ก็เปิดผ่านเพจนายแว่นลงทุนได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ก็จะค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็ล้านละ เจ็ดร้อย กว่าบาทเอง คือต่ำมากอะ พูดง่ายๆแล้วกันนะ ค่อนข้างต่ำ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเทรดพวก อ่า ซีเฟกอะไรพวกนี้ก็จะได้เป็นพิเศษนะครับ ได้ ได้มีอีกพิเศษ แล้วก็ผมก็มีคอร์สออนไลน์นะ คอร์ส สามสามสาม นะครับ ก็ได้ทั้งได้สามคอร์ส ก็คือถอดรหัสอ่านงบการเงินฉบับจับมือทำนะ ก็คือการงบเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย มือใหม่ก็เรียนได้ มือเก่าก็เรียนได้นะครับ สร้างพอร์ตเงินล้านด้วยหุ้นเติบโตก็วิธีการจัดพอร์ตนะ เป็นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินคือบอกวิธีว่าผมหาหุ้นเติบโตยังไงนะ แล้วก็การประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราไม่ไปซื้อ โตโยต้าในราคาเบนซ์น่ะนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะ ถ้าเราประเมินมูลค่าหุ้นเป็นผมว่าก็ได้ได้ไปครึ่งหนึ่งของการลงทุนแล้วละที่เหลือมันก็อาจจะเป็นเรื่องจิตวิทยาการลงทุนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งในคอร์สก็มีนะครับ แล้วก็ในคอร์สก็จะมีบทเสริมที่เป็นเกี่ยวกับเทคนิคนิดนึงด้วยนะครับ เพราะว่าผมส่วนตัวผมเองผมก็ยอมรับว่าดูกราฟด้วยนะครับ <coughs> ในการตัดสินใจ แต่ว่าภาพใหญ่ผมจะใช้พื้นฐานเป็นหลักนะครับ มีคนถามมาเยอะนะว่า เออ พี่แว่น พี่แว่นใช้ใช้กราฟไหมบอกใช้ครับนะ แต่ว่าผมจะดูภาพใหญ่เป็นหลักนะ ก็ผมจุดประสงค์ก็คือเราจะมีสภาพทางการเงินไปด้วยกันนะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะ ก็ถ้าใครมีจุดประสงค์เดียวกันนะ มีจุดประสงค์เดียวกันติดตามเพจเรานะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกด subscribe เอาไว้นะ จะได้ไม่ตกนะ มี มี มีเพื่อนนักลงทุนบางท่านบอก พี่แว่นหุ้น ที เอส อาร์ ดีไหมอะไรเงี้ย ช่วยทำคลิปให้หน่อย ผมทำไปแล้วนะ ตั้งแต่ประมาณช่วงที่ราคาต่ำกว่านี้นะ เออ บอกผมติดตามมาตลอดเลย ทำไมผ่านข้ามข้ามคลิปนี้ไปก็กดกระดิ่งไว้สิครับ <laughs> น่าจะได้ติดตามกันได้นะ ก็ลองดูนะครับ ถ้าสนใจก็ใครยังไม่ได้สมัครคอร์สก็สมัครได้ คนที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยก็มาสมัครกับผมหลายคนคือคล้ายๆไม่มีความรู้เลยนะ พอเรียนจบก็ไปเปิดพอร์ตนะครับสนใจช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยก่อน หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ดูรายละเอียดในเพจหรือว่าทางลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ